ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่กับทุกคนนะครับผมอ่ะอยู่กับผม DiamondDust นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะแค่มาพูดอวยพรปีใหม่กันนิดหน่อย แล้วก็มีคุยกันนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้พูดอะไรมากนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพันสิบห้า นี้นะครับผมก็ ยังไงก็ช่วยกันติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะกากอะไรก็ว่าไปนะฮะ <laughs> แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งมีผมมีเรื่องจะสารภาพคือ ผมลง Windows ใหม่แล้วผมลืมเก็บไฟล์ของ DiamondDust ทั้งหมด ผมกดลบไปพร้อมกับไดดีครับ คือผมเคลียร์เครื่องทั้งหมดเลยในครั้งเดียว แล้วผมลืมว่า ไม่ได้ก๊อปใส่ไว้ใน external และทีเนี้ยมันก็เลยไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยน intro เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับ เพราะว่ามันมันมันเป็น สุดวิสัยจริงๆ มันเป็นความไม่รอบคอบผมเองต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าในโอกาสนี้เนี่ยก็ถือก็คิดผมก็เลยคิดซะว่ามันเป็นการโอเคเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะฮะกับปีใหม่ๆอะไรอย่างนี้อ่ะ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ไมค์ใหม่มาด้วย ซึ่งดีกว่าเดิมเยอะนะครับผมผม test ก่อนที่จะมาพูดตรงนี้ ตรงนี้พูดพูดในคลิปเนี่ยผมก็ใช้ไมค์ใหม่แล้วนะฮะ ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของของ channel ผมเองนะฮะแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานผมจะดีขึ้น ผมกำลังพัฒนาตัวเองอยู่เพื่อให้เพื่อให้ผลงานตรงนี้มันดีขึ้น ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นงานอดิเรกนะครับ แต่สักวันหนึ่งผมหวังให้มันเป็นงานจริงๆของผมนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณกำลังใจที่คอยติดตามที่คอยชมผลงานของผมด้วยทุกคนผมดีใจมากเวลาที่มีคนบอกว่า พี่เอ้ย เอ้ย กูเอ้ยเอ้ยคนนั้นคนนี้ติดตามอยู่อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอะไรอย่างนี้ขอบคุณจริงๆจากใจนะครับผมแล้วก็ขอให้มีปีต่อๆไปนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสมความปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ถ้าเจอกันมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะฮะเจอกันก็ทักได้นะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผมยังไงสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีทุกคนครับ